คู่จิ้นแห่งร้านกาแฟ ติวหนังสือไป ฟังเพลงด้วยกันไป งงมากว่าแบ่งสมองยังไง แต่ก็นั่นแหละ น่ารัก
อะไรเนี่ย โทรมารัวๆขนาดเนี้ยคืออะไรจะโทรมาขอเพลงเหรอ
ขอพงขอเพลงอะไรวะ จะโทรมาทวงต้นฉบับ รีบส่งไอ้มัวแต่ไปนั่งชิลร้านกาแฟเข้าใจเปล่า
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในค่ำคืนนี้ หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขกับบทเพลงของเราตลอด สาม ชั่วโมงนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยเพลงนี้ครับ
ดีแล้วน้องปิดไปเถอะ ฟังคนนะคุยกันดีกว่า ดีเจบ้าอะไรวะสามชั่วโมงพูดอยู่ประโยคเดียวแบบนี้ใครก็เป็นได้ดิ
งานยังไม่เสร็จเหรอพี่ เห็นมาทุกวันเลย
อืม น้อง
ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
กลับแล้วนะ พรุ่งนี้มาใหม่
ฮัลโหล ทำอะไรอยู่เนี่ย ทำไมเพิ่งรับโทรศัพท์ เออ นี่มารอที่ร้านแล้วนะ จะมากี่โมง ตกลงจะมาไม่มา ไม่มาใช่ปะเออ ไม่มาก็ไม่ต้องมา แค่นี้นะ
หนึ่ง สองสาม ต้องได้แล้วแหละ โอ้ได้แล้ว ก็ ขอบคุณมากจริงๆที่ให้พี่สัมภาษณ์ งั้นติวกันต่อนะคะ
แก้วที่สามแล้วนะพี่ตาแข็งหมดแล้วมั้ง
หืม ไหนใครตาแข็ง ไม่มี พี่ไม่ได้ตาแข็งเลย เนี่ยตาเหล่ ชวนคุยหน่อยดีตาพี่จะปิดแล้วอะ
เออพี่
หืม
ว่าจะถามนานแล้ว ทำไมเวลาพี่มาทำงานที่นี่อ่ะ พี่ชอบเข้าไปคุยกับคนนั้นทีคนนี้ทีอ่ะ
เอ้า ก็พี่เป็นนักเขียนไง ก็อยากจะรู้เรื่องของคนอื่นใช่ไหมชอบฟังคนอื่นเขาคุยกันว่าเออชีวิตเขาเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยมันก็จะได้มีซอสอะไรใหม่ๆเกิดไอเดียอะไรอย่างเงี้ย
อืม สอนรู้สอนเห็นงี้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วโดน โทษนะคะ เออเห็นสมุดโน้ตเล่มเล็กๆอะค่ะสีน้ำตาลแล้วก็มีรูปโพลารอยด์แปะอยู่ข้างหน้าค่ะเห็นบ้างไหมคะ
ขอโทษจริงๆครับพี่คือหนูเพิ่งมาทำงานวันแรกนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ลุงคนนี้แปลกดี แกจะมานั่งอ่านหนังสือนิยายโรแมนติกที่นี่ทุกวัน ช่วงตีสี่ตีห้า แกอ่านแล้วก็ยิ้มไปเรื่อย
คุณลุงคะ ขออนุญาตนะคะ
ตั้งแต่เจอมานี่แกอ่านเล่มเดิมตลอดเลย แกคงชอบเล่มนี้มากแน่ๆ คนนี้น่าสนใจ ทะเลาะกับคนในโทรศัพท์ได้ทุกวัน แล้วเปลี่ยน topic ทะเลาะได้เรื่อยๆเลย นี่รอดูอยู่ว่าจะมีวันไหนที่เธออารมณ์ดีบ้าง
จริงๆไปเที่ยวกับเพื่อนเพราะเพื่อนแท็กรูปมา ไม่ต้องมาโกหกเลย แล้วนี่อยู่ไหนอยู่บ้านหรืออยู่ไหน อยู่กับใครเนี่ย
คู่จิ้นแห่งร้านกาแฟ ติวหนังสือไป ฟังเพลงด้วยกันไป งงมากว่าแบ่งสมองยังไง แต่ก็นั่นแหละ น่ารัก
เอ่อขอโทษนะคะ อ่าพี่คะขอโทษนะคะ ขออนุญาตเช็ดโต๊ะหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
คนนี้แปลกสุด เพราะว่าเรารู้จักทุกคนในร้าน ยกเว้นคนนี้ ดูเข้าไม่ถึงยังไงก็ไม่รู้ แต่ยิ่งดูยาก เรายิ่งอยากรู้จักเขามากๆ ไม่รู้ดิ ถูกชะตาว่ะ รูปนี้ถ่ายตอนเจอครั้งแรก ยินดีที่ได้รู้จักนะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในค่ำคืนนี้ หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขกับบทเพลงของเราตลอด สาม ชั่วโมงนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยเพลงนี้ครับ
ใครสักคนหนึ่ง รอใครสักคน ที่จะมาช่วยแบ่งดีร้าย คนที่รออยู่ ยังไม่ได้พบกัน แต่ก็ยังไม่เคยเสียดาย ยังสุขใจ พร้อมจะรอ บอกกับใจอยู่แห่งใดใต้ท้องฟ้าใต้หมู่ดาวสักวันคงได้พบ กันสักวันก็คงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอและฉันนั้นมั่นใจเชื่อในความรักต่อให้นานเท่าไหร่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เธอเองก็รออยู่ รอคอยใครสักคน และยังคงเชื่ออยู่อย่างนั้น ใจเธอก็รู้สึกอาจจะยังไม่ได้พบกัน แต่ว่ามันก็คงไม่นาน ยังสุขใจ พร้อมจะรอ บอกกับใจอยู่แห่งใดใต้ท้องฟ้าใต้หมู่ดาวสักวันคงได้พบกันสักวันก็คงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอและฉันนั้นมั่นใจเชื่อในความรักต่อให้นานเท่าไหร่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร สักวันคงได้พบกันสักวันเราคงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอและฉันนั้นมั่นใจเชื่อในความรักต่อให้ไกลเท่าไหร่ ให้คำว่ารักนำทางเราไป ไม่ว่าปลายทางจะอยู่แห่งไหนเดินต่อไป ใจต่างใจ พร้อมจะรอ คนที่มีหัวใจใกล้กัน พร้อมจะรัก จนกว่าวันนั้น บอกตัวเองอยู่แห่งใดใต้ท้องฟ้าใต้หมู่ดาวสักวันคงได้พบกันสักวันเราคงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอและฉันมั่นใจว่าเชื่อในความรักต่อให้ไกลเท่าไหร่ ให้คำว่ารักนำทางเราไปจากนี้ ให้คำว่ารักนำทางเราไป